โอ้พร้อมทุ่ม120ล้านปอนด์นะครับหงแดงลิเวอร์พูลครับ แจ้งครับสนใจคว้าอิซักยืนหอกแบบเต็มคาราเบลเลยนะ อาจจะเอาจริงเอาจังเอาให้ได้ รายงานข่าวจากเดลันติครับบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เดินหน้าทาบทามหวังที่จะเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์อิซักจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ด พวกเขายังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการและทราบจุดยืนของนิวคาสเซิลดีนะครับ ที่ไม่คิดจะขายอิซักออกจากทีม อย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลได้แจ้งความสนใจที่จะดำเนินดีลนี้แล้วในราคาราวๆ120ล้านปอนด์ หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยชื่นชมในตัวดาวเตะวัย 25 ปีอย่างอิซักมานานละและยังมีแข้งอย่างอูโก เอกิติเก้ของไอทรอนแฟรงก์เฟิร์ต ที่ถูกเหลเอาไว้ด้วยแต่พวกเขายังไม่มีการติดต่อหาทางแฟรงก์เฟิร์ตอย่างเป็นทางการ นิวคาสเซิลเองพยายามเซ็นสัญญากับเอกิติเก้มาร่วมทีมแต่พวกเขายังบรรลุข้อตกลงกับอินซีแดงดำอย่างแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อเซ็นสัญญานักเตะนะครับไม่ได้การจากไปของเดียโกโจต้ายังเป็นสิ่งที่สะเทือนใจลิเวอร์พูลมากๆแต่พวกเขาก็ตระหนักดีว่าจำเป็นต้องเสริมทัพเพิ่มในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เป้าหมายที่พวกเขาโฟกัสสำหรับการเสริมทัพในตลาดซื้อขายรอบนี้คือการตามหากองหน้าระดับท็อปมาเสริมด้านหน้า ลิเวอร์พูลครับได้ทุบสถิติค่าตัวของสโมสรไปแล้วจากการคว้าฟลอเรนเวียสเข้าสู่ทีมด้วยค่าตัวเบื้องต้น100ล้านปอนด์พ่วงด้วย add-on อีก16ล้านปอนด์ อิซักเนี่ยทำไปแล้ว62ประตูจากการลงเล่น109นัดนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่นิวคาสเซิลด้วยค่าตัวประมาณ63ล้านปอนด์ ซีซั่นที่ผ่านมาครับเขาเป็นอีกคนที่ทำผลงานดีมากๆนะครับ42นัดยิงไป27ประตู พร้อมกับพานิวคาสเซิลจบอันดับ5ได้ตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแถมยังมีสัญญากับสโมสรอีก3ปีนะครับ โอ้โห ถือว่าน่าสนใจมากๆสถานการณ์ตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจจะทุ่มกว่า120ล้านปอนด์ ล่าลายเซ็นของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ ตอนนี้ครับ รอดูได้เลยนะว่าสถานการณ์ของอิซักจะเป็นยังไงนะครับรอดูได้เลยสถานการณ์อิซักเองก็ถือว่า โอ้โหตอนนี้ เนื้อหอมเลยแหละต้องบอกว่าเนื้อหอมเลยนะ เอกิติเก้ก็ถือว่าเป็นข่าวแต่ยังไม่ได้ชัดเจน เท่าของอิซักนะที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจนะครับ มองว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าถ้าดาร์วิน นูเยสไปหลุยส์ ดิอาซไปนะครับ อิซักก็ว่าใช่ธรรมดาที่ไหน บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ แฟรงก์เฟิร์ตครับปัด80ล้านยูโรของ สาลิกาดงนิวคาสเซิลที่ขอซื้อตัวเอกิติเก้รายงานจากสกายเยอรมันครับบอกว่าไอทรันแฟรงก์เฟิร์ตได้ปฏิเสธข้อเสนอของนิวคาสเซิลที่ขอซื้ออูโกเอติเก้ทิ้งไปแล้วครับในช่วงเช้าของวันนี้ เชื่อกันว่าข้อเสนอดังกล่าวของนิวคาสเซิลมีมูลค่าที่ 80 ล้านยูโรก็ประมาณ 69.5 ล้านปอนด์แต่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยยังเลือกปฏิเสธหลักๆแล้วเพราะเงื่อนไขด้านการจ่ายเงิน ค่าตัว 80 ล้านยูโรจะทำให้เอกิติเก้กลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของนิวคาสเซิลหลังสถิติเดิมคืออิซักที่ย้ายมาประมาณ 63 ล้านปอนด์ มาคุสโครเชอร์ครับผอ.กีฬาของแฟรงก์เฟิร์ตต้องการค่าตัวเอกิติเก้เนี่ยที่สูงกว่านี้โดยที่บางสโมสรก็ส่งสัญญาณแล้วว่าพร้อมจะจ่ายค่าตัวที่สูงกว่านี้ ดาวเตะวัย 23 ปีอย่างเอกิติเก้นะครับย้ายมาอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงหน้าหนาวปี 2024 โดยทีแรกเนี่ยเป็นการยืมตัวก่อนเซ็นขาดในภายหลังด้วยค่าตัว 16.5 ล้านยูโร อูโกเอติเก้นะครับผ่านการทำไปแล้ว 26 ประตูและ 14 แอสซิสต์จากการลงสนาม 64 เกมในทุกรายการ อีกทั้งยังมีสัญญากับแฟรงก์เฟิร์ตไปจนถึงปี 2029 ด้วยนะครับ โอ้น่าสนใจมากๆนะครับสถานการณ์อิซักเอย สถานการณ์ของเอกิติเก้เอยนะครับโอ้โหตอนนี้ กลายเป็นว่ามารุมาตุ้มไปหมด ต้องบอกเลยครับว่ากลายเป็นมารุมาตุ้มไปหมดนะครับ รอดูอีกทีครับความคืบหน้าเดี๋ยวกระจ่างแจ้ง ไม่นานมานี้เดี๋ยวกระจ่างแจ้งอย่างแน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารของอเล็ก ออกเลเชมเบอร์เลนกันหน่อย ปูดว่าเบซิกตัสครับยกเลิกสัญญาอเล็ก ออกเลเชมเบอร์เลนนะครับ ฉะนั้นของเยนี่เซฟาครับนักข่าวคนตุรกีรายงานบอกว่าเบซิกตัสเนี่ยได้ยกเลิกสัญญาอเล็ก ออกเลเชมเบอร์เลนกองกลางชาวผู้ดีแล้ว อดีตแข้งลิเวอร์พูลรายนี้เซ็นสัญญากับเบซิกตัสเมื่อปี 2023 ได้ลงสนามไป 50 เกมพร้อมยิงไป 5 ประตู สัญญาของอเล็ก ออกเลเชมเบอร์เลนจะหมดลงในซัมเมอร์หน้านะครับอย่างไรก็ตามตอนนี้เจ้าตัวต้องมองหาทีมใหม่ รายงานบอกว่าเชมเบอร์เลนเนี่ยไม่ได้รับการมองว่าอยู่ในแผนการนำทีมของโอเล่กุนนาโซชาสำหรับเตรียมสู้ศึกในฤดูกาลหน้านะครับสำหรับเชมเบอร์เลนเอง สถานการณ์กลายเป็นว่าไม่ได้ว่าจะสวยหรูละที่เบซิกตัสที่ตุรกีนะครับส่อแววที่จะต้องแยกทางแล้วก็มองหาทีมใหม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลย เชมเบอร์เลนนะครับเชมเบอร์เลน ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับผม ฉะนั้นของฟอเรนเวียสนะครับฉะนั้นของเวียสเองครับถือว่า เขียนลาห้างยาเลเวอร์ครับไม่มีวันลืมแชมป์ไร้พ่ายนะครับฟอเรนเวียสนะครับกองกลางตัวใหม่ของลิเวอร์พูลเขียนอำลาแฟนๆไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพร้อมขอบคุณเส้นทางที่แสนพิเศษกับสโมสร มิดฟิลด์วัย 22 ปีอย่างเวียสนะครับสร้างบริษัทกับห้างยาเลเวอร์ด้วยการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่ายเมื่อปี 2023-2024 แชมป์ดีเอฟเบโพคาลและรองแชมป์ยูโรปาลีกในซีซั่นนั้น หลังจบซีซั่นที่ผ่านมาเขาตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งในแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวกว่า 116 ล้านปอนด์และเดินทางไปร่ำลาเพื่อนร่วมทีมทำให้พลาดลงเกมอุ่นเครื่องกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ฉะนั้นของ เวียตนะครับบอกว่า ถึงแฟนๆโชคไม่ดีที่ผมไม่สามารถอำลาผู้คุณได้ในเกมสุดท้ายนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงดีใจที่ได้มานั่งที่นี่ไบรีน่าอีกครั้งแล้วพูดบางอย่างพวกคุณ ผมยังจำได้ตอนที่ผมย้ายมาเมื่อ 5 ปีครึ่งที่ผ่านมาในฐานะเด็กอายุ 16 ปีที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ผมมีประสบการณ์มากมายที่ตัวเองไม่เคยฝันถึง สิ่งที่เราประสบความสำเร็จเมื่อปี 2023-2024 ยังคงยากที่จะเข้าใจ ไร้พ่ายเป็นแชมป์พร้อมคะแนนทิ้งห่าง วิถีที่คุณต้อนรับตอนที่เรากลับมาที่นี่ ตอนที่เรานั่งรถบัสผ่านเข้าไปในเมืองแล้วมาถึงสนามเพื่อเฉลิมฉลองท่ามกลางสายฝนผมจะไม่มีทางลืม ผมอยากขอบคุณพวกคุณสำหรับช่วงเวลาที่สวยงามที่ผม ได้รับจากพวกคุณที่พวกคุณมอบให้ และสำคัญ ทุกอย่างก็คือความรักทั้งหลายที่คุณแสดงออกมาผมหวังว่าพวกคุณจะเป็นแชมป์อีกครั้ง อันนี้คือการเปิดใจนะครับของ ฟลอเรน เวียสนะครับ ไม่มีวันลืมนะครับแชมป์ไร้พ่าย ยากเกินกว่าที่ จะ <laughs> ลืมได้นะครับต้องบอกเลยว่าสุดๆนะครับสำหรับเวียสเองครับ ก็ถือว่าเป็นอีกคนที่ประสบความสำเร็จกับห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม